วันนี้ก็จะมาขึ้น กระถางทรงตัวหนอนให้ดูกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการเทน้ำปูนรอบแบบทรายนะครับ จากนั้นก็เทปูนรอบๆ แล้วก็ใช้มือปาดปูนขึ้นข้างบน แบบนี้นะครับ เทปูนจากด้านบนลงมา อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใช้แบบหมุน ทำการหมุนรอบๆ ส่วนปูนที่ไหลลงมาเราก็ใช้มือปาดขึ้นข้างบนนะครับ จากนั้นก็ดึงยาวๆอีกสักรอบสองรอบนะครับ ดูแล้วไม่ยากใช่ไหมครับ จากนั้นก็เก็บเศษปูนข้างล่างนะครับ ขั้นตอนต่อไปรอให้ปูนเซ็ตตัวสัก 3 นาทีนะครับ จากนั้นเทปูนรอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปั่นต่อเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็รอให้ปูนแห้งนะครับ แล้วค่อยแกะแบบที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าเหลืองข้างล่างเลยนะครับ